อยากรู้ว่าไอ้เจ้าเพียงเนี่ย
อืม
มันหายากไหม
อืม
ถามว่ายากมันก็ก็ยากฮะแต่ว่าก็พอมีฮะ
แสดงว่ายากแต่หาได้อ่า
หาได้ฮะครับ
หาได้ในช่วงไหนบ้างพี่เก
ในช่วงนี้ครับ
เพราะอะไรช่วงนี้เพราะอะไร
ช่วงนี้มันช่วงหน้าน้ำแห้งฮะ
อืม
มันมันจะไม่วางไข่เพราะมันตัวมันจะแน่นตัวจะอ้วนฮะ
อืม
อ่าตัวจะอ้วนมันอยู่ที่ไหน
อ๋อ
ฟางกลางครับ
ป่าโกงกลาง
ครับอยู่ตามไม้พุกแล้วก็ไม้ต้นก็อยู่ฮะ
อ่า ผมถามหน่อยคือสมมุติคนที่ไม่รู้จักว่าไอ้เจ้าเพียงเนี่ยมันคือตัวอะไรอ่ะถ้าเปรียบเทียบมันเหมือนกับตัวอะไร
มันเหมือนแค่ดูเด็กเลย
ฮะ
ไส้เดือนหรือไส้ดือ
เปรียบเทียบ มันมันไม่เหมือนเทศเดือนน่ะ
เออเหมือนไส้เดือนไหม
แล้วมันเหมือนอะไร
มันก็มันมีตรงหัวตุ่นๆใช่ไหมไอ้
อ่า
มีหัวจุน
ตรงหัวมัน ใช่ใช่
อ๋อมีหัวด้วยเอางี้ดีกว่าพี่
ครับ
พาไปหาพาไปดูเลยดีกว่า
ได้เลยครับไปถึงที่ไปดูเลยเลยครับ
คนหาเรื่อง